สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีวิธีทำ quest นะครับที่เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เปิดเซฟฟรีสองตู้นะครับมันคือ quest ที่เราต้องคุ้มกันด็อกเตอร์ใน map บาร์เกนนั่นเองนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยโอกาสเกิดก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่านั่นแหละครับผมถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะได้ตู้เซฟนะครับที่เราต้องเปิดตรงนี้นะสองตู้นะครับแล้วก็พาด็อกเตอร์ไปออกตรงนี้นะครับจริงๆวิธีทำ quest เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนนะทุกคนมันแค่รับ quest ตรงนี้นะครับแล้วเราก็พาด็อกเตอร์นะมันจะวิ่งลายนี้นะทุกคนเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดยาวมานี่นะครับแต่ถ้าด็อกเตอร์เราโดนยิงน็อกนะเราก็สามารถอุ้มได้นะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้รับภารกิจเนี่ยเราก็สามารถปล้นภารกิจได้นะครับก็คือเคลียร์ตี้ที่รับภารกิจนะแล้วก็ยิงด็อกเตอร์จนมันน็อกนะครับแล้วก็อุ้มมาหน้าประตูนะมันจะมีไอตัวสแกนตัวแดงๆนะครับแค่เอาด็อกเตอร์ไปวางเนี่ยมันก็เปิดประตูไปเปิดเซฟได้แล้วนะก็คือ quest นี้เนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นคนรับหรือไม่ได้รับนะครับก็สามารถแย่งกันทำได้หมดเลยนะครับแต่ข้อดีของตี้ที่รับ quest นะครับมันจะมี bot เนี่ยคุ้มกันเราด้วยนะครับเป็น bot ชุดดำนะถ้าเรารับ quest มาแล้วไม่ต้องยิงนะครับ bot ชุดดำนะมันเป็นพวกเรานะครับผมตี้ที่รับ quest เนี่ยก็ต้องคุ้มกันด็อกเตอร์มาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าด็อกเตอร์น็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตายไปไหนนะเราอุ้มได้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมาคาตรงนี้สักพักเลยแล้วก็เป็นวงกลมสีฟ้าใหญ่ๆให้ใครสักหนึ่งคนนะครับในตี้เนี่ยยืนในวงฟ้านั้นไว้นะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยกลางอาณาเขตนะครับคุ้มกันไปถึงประตูตรงนี้นะครับก็มักจะโดนดักนะคนมันชอบมาดักกันตรงนี้นะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับพอผ่านประตูนี้ได้ก็ชิลแล้วครับเปิดประตูก็วิ่งไปแกะเซฟแล้วก็ออกตรงเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าผมทำยังไงนะครับแล้วก็ความโชคดีของผมในตานี้ที่ทำเนี่ยก็คือมันได้ Mandelbrick ด้วยนะครับ Mandelbrick ข้อดีก็คือมันสามารถเดินสแกนคนได้เลยนะครับว่าใครอยู่แถวไหนเราจะได้ระวังได้ถูกนะครับเพราะว่าเราเปิด quest เนี่ยจุดเราเปิดอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเรื่องตำแหน่งนะครับผม
แล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับ ทั้ง สอง แบบที่เติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับ ใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับ ถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม
ไม่ไม่ได้หยิบ bridge ก่อนหยิบ bridge ก่อนเลี้ยวขวาหยิบ bridge ชนตี
ขวาเจอตีหนึ่งถ้ามีอ่ะอาจจะมี
มองช่วยมองในตึกหน่อยมองในตึกมองในตึก
Give a heads up before taking any action.
โอ้บอด
Vandal brick and decoding device is
มีบอดให้หน่อย
located. Get the brick at all costs.
ขึ้นไปดูนะดูขวาให้เนี่ยสับแล้วสับคู่เลย มีคู่เลย
ไปก่อนใช่ปะ
ยิงก่อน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 
ยิงได้ยิงได้
เฮ้ยใช่ยังอยู่ยังอยู่
Head over to the decoding station.
หยิบ brick เข้าตึกเลย
That brick is exposing.
บันไดหมดปะ
ไม่มีใครซัดเลยซัดเลยซัดเลย
เจ็บมากเจ็บมากสองตัวเล็กก่อนดีนะ
ตาช้อนไปตาช้อนไป
ระเบิด
สิบวิสิบวิ
ก่อแตกตัวหนึ่งก่อแตกตัวหนึ่ง
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เจ็บอีกหนึ่ง
นอนอยู่นอนอยู่
ระวังข้างบนหัวนะ
ปาของไปปาของไปปาของไป
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ไม่ เข้ามานะ
ตัวอยู่ซ้าย
บนหัวบนหัวบนหัว
ตายเลยตายเลย
Just hold on. You'll be fine.
เข้าไปก่อนคนนึงเข้าไปก่อนคนนึงเข้าไปพื้นที่ข้างข้างในคนนึง เราไฟต่อก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บ
เดี๋ยวหัวกูร่วนเลย
ไม่มีไม่มียังไม่มีขีดยังไม่มีขีด ดึงได้ดึงได้ดึงของได้ เดี๋ยวอยู่ข้างในฮะ
ไม่รู้ว่ามันวนมาป่ะนะวนนอกอะลองดู
หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งขีดเดี๋ยวอยู่ประตูฝั่งนู้นประตูฝั่งนู้น ยังไม่มา
มีหมวกใหม่ไหม
ระวังเฮ้ยระวังวนนอกตึกนะในไอ้พวก
หัว
สแกนสแกนสแกนออกเลยสแกนออกเลย
ยิงประตูอะ
ไม่เจอนะ
ไม่มีว่ะ เลยมันสับแล้วเลยวิ่งออกเหรอ
สองขีดสองขีด
ทำไมมันถึกจังวะตัวเนี้ย
อยู่อยู่อยู่เนี่ยหลังประตูเนี้ยไปไป ไปขวาคนหนึ่งเดี๋ยวขวาตรงห้องโถงใหญ่อะขวาคนหนึ่ง
Heading to this place.
ตาไปตาไปเดี๋ยวอยู่นี่
ขอแท็บไว้แป๊บนึง เนี่ยเช็คเลย
เปิดนะ เออข้างนอกข้างนอกขึ้นละหนึ่งขีดข้างนอกมันรอรับเราอยู่
เชี่ยเปิดเซฟแล้ววิ่งไอสัตว์ ขวาเสียงขวา กดวะ ขวานอกอะ
เหมียวสแกน
Move there.
ตัวนี้หน่อย
หกสิบสี่สิบวิสี่สิบวิ ไม่ได้ไอ้ซอฟการ์ดมาแล้วเหรอไม่ใช่ซอฟการ์ดไอ้เนี่ยมา
ยัง
เฮ้ยบอดยิงข้างบน
ส่งวันเนี้ยไม่บอกส่งวันเนี้ย
หนึ่งขีดหนึ่งขีด
หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งขีดหนึ่งขีดเดี๋ยวไล่ซ้ายก่อน
สายตัว คนเมียนตีนะ
น่าจะไปรอรับ quest ป่าวะไอ้รอสแกนกูเอ้ยสองขีดสองขีด ค่อยๆค่อย
ข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ยแหละมันรอรับ quest เหมือนกัน หาตัวนี้ก่อนอยากรู้ว่าสามขีดไหม
วิ่งไป
เหลือหนึ่งขีดแสดงว่าขีดเมื่อกี้ขึ้นกับพวก museum
มิวเซียม เนี่ยอันนี้คือเสียงในหน้าตึกนะ
มี market เอ่อ market มีแล้วก็ยิง
เนี่ย
market ก่อนก็ได้ไปซ้าย market ก่อน อ้อมอ้อมซ้ายไปยิง market ก่อน
กำลังโหวตเลย
กูไปไล่ยิงตรงถังนะแต่กูไม่วางด้วย <laughs> กูกลับ จำไว้นะ market market หนึ่งแล้วก็ใน museum หนึ่ง
ตึกอีกหนึ่ง โอ้
สองขีดสองขีด
ช่องนี้มีบอทอะ
ขวานี้ปะตึกตึกขวาใกล้ปะ
แป๊บนึงนะ สามขีดสามขีดสามขีดใกล้มาก
ไอ้ตึกเนี่ย
ระวังซ้ายนะ
ว่าหน้ากูเนี่ยแหละหน้าซ้ายมือเนี่ยแหละ ซอยเนี่ย
Heading to this place.
ดูทางยาวให้หน่อย รอเราวิ่งเข้าไป
เข้ารูนี้ได้นะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
บอดยิงนะอย่างนั้นนะ
อืมสามขีดเนี่ยอยู่โซนนี้เลยโซนประมาณม้าเขียวเนี่ยเลย
เนี่ยอาจจะบ้านนี้ เนี่ยเช็ค ไม่เข้าด้วย
นะเดี๋ยวกูพุ่งเอาพื้นที่ขวา สองขีด อย่ามานะอย่ามานะ
ซ้าย
Wait for my intel.
โอเค
นี่ไง
No more hiding.
อย่าตามมาก่อนอย่าตามมาก่อน
เอ็มจีด้วย
น็อก
โอ้ย
เหี้ยเน็ตแม่นจัด
ตีนดัง
โคบี ตัวสแกนน่ะน็อก ขึ้นไงเอาได้แล้ว
บ้านน้องอีกหนึ่ง
ไม่เข้าไม่เข้า
ไป นี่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 ขอบนี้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 
เจ็บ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  อ่าชั้นสองชั้นสองแมว
ให้คอให้คอ
ตายละตายละ ตามมา
เราซ่อมก่อนเป็น ไอ้คอชั้นสองนะ
ผมมาซ้อน
เฮ้ย
กูโดนสแกนตี้หลังว่ะแป๊บนึง
ตีใหม่ปะเนี่ย
มีมีตีใหม่ที่มึงน็อกอะตีใหม่
ห้องซ้ายเลยพี่ชุบอยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ต้องกระโดดไป โอ้ยมองไม่เห็น
ตายตายตาย อุ้ยตัวนี้ตัวนึงตัวนึงที่ใหม่ปะเนี่ย
น็อกตัวนึง ไม่ไม่พวกนั้นครบสาม
โอเคโอเคโอเค
รีบรีรีบรีรีบรีบล็อกตีอีกตีหนึ่งให้อยู่
ที่เป็นที่นี่ไปเน็ตไปอะตีใหม่
เออ
ที่บวกกันนะ
เออมันยืนอยู่ข้างกันเลยวะ
เออ สองขีดอยู่สองขีดอยู่
ยิงตัวไหนไป
เล่นคนเดียวชิวๆ
โอ้ยเยี่ยหมวกเกาะจ้ะ
หมวก
ที่มาอยู่นี่ละชิดมาละ
ขอทองอ่ะตัวเนี้ย
ที่มาอยู่บ้านนี้นะ
Move there.
รีบรีรีบรีรีบรีอย่าเพิ่งดุด รีก่อนรีตีรีตัวพอ
ต้องต่ออยู่
ต้องไฟต่อเลย
ไม่มีหมอไอ้เหี้ยปั๊มโคตรช้า
มาแล้วชิดละชิดละชิดละ
บนหัว
น็อก
สวย
ตัวเดิม
ตัวเดิมเลย
แถวๆเนี้ยเสียงอะไม่รู้บอทเปล่าน่าจะบอท
แกนเลยผมสแกนให้ผมสแกนให้ ลบหน่อยลบหน่อยจะโดน
มีรู้หน้านะ
มามามาชิดตัวหนึ่งไงไอ้ที่บอกตัวหนึ่ง ยัดละ
ไปด้วย
ออกซ้ายออกซ้าย บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ตัวหนึ่งมา
ซ้ายนอกอ่ะ
เขียว
Heading to this place.
เดี๋ยวสุดท้ายนะ
ตัวท้ายเสียงซ้ายอะล่าสุด อยู่ในตึกในตึกในตึก เวอร์
ไปเลย ชื่อเดิมปะ
ตีนะไอที่มึงระเบิดน็อกตอนแรกอะแหละ เอเคอะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ปืนใหม่ ใช่ป่ะใช่ปืนใหม่ปะ ไม่ใช่เนอะ
สี่หนึ่งหกห้าแสนนะครับอ๋อก็ผิดการ์ดวางบนโต๊ะโหล
อ้าวแล้วผม แล้วผมได้กอแดงใบใหม่ร้อยห้าสิบพอมารุ่น
อะไรครับเนี่ย
ผมว่าแม่งจะทำเคป
เหลือตี้เหลือตี้หน้าตึก
เออหนึ่งขีดอยู่ชิวชิวก่อนชิวก่อนชิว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  ตีนี้ยิงมาหนึ่ง เนี่ย
ไอ้เหี้ยซิงเซฟแล้ววิ่งออกไอ้สัส
เออเหลือแค่ซิ่งอ่ะ เป็นเวททองก่อน ไอ้เหี้ยตัวแรกโดนระเบิดลูกเดียวน็อกเลยเหรอแบบเต็มเต็มเลยเหรอ
น่าจะเต็มตีนเลย
โคตรบ้า อุ้ยสี่หนึ่งหกห้าแสนเยลู มาตอนนี้กูเก็บแค่บาเรลพอละ เย็ดเกียด เฮ้ย อาร์ พี จี ยิงแถวที่รับ quest จำไว้นะ
มารับ quest แล้วดิ
ให้มันรับไป ยังยังยังไม่รับไปยิงแม่งเลยไหมกูอยากกูอยากให้บอทมันครบคุ้มกันกูอะเสร็จแล้วบอกรอออกตัวอยู่
เสร็จแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตอนนี้คือไม่เล่นเกม Action เล่น Battle Royale ไม่มีขีดตรงนี้ไม่ผิด เดี๋ยวกูรับ quest ด้วยก่อนนะ
Orders received. High Command has a hostage exchange agreement with Havoc.
น่าจะ
Escort Doctor Prometheus to the new Tower of Babel.
อยากจะ ออกปะ ส่ง
ออกมาครับด็อกเตอร์ สับ
Marked on your map.
อ่าสับ จาก museum ถ้าทำไม museum อันนี้ไม่ขึ้นอ๋อสับจากตึกที่หนูหนูแล้วเราหาไม่เจอแม่งวนวนฟาร์มเว้ยอิ่มจัดตัวเนี้ย
ทนฟาร์ม
แวะแวะยิงมาได้นะว่าอิ่มตัวเนี้ยยังไม่มีขีดยังไม่ผิดยาวๆเลย ตอนนี้ museum เคลียร์
Watch out!
ร้อยเปอร์เซ็นต์
R P G!
เดี๋ยวยิง ไอ พี ฮะ จีตายจีตาย มานะรอประตูละ มันน่าอยู่โซนนี้เหรอไอตีสับอะมาเขียวอะ เมื่อกี้เสียงมันเคาะบอทใหญ่เลยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก โผล่มาดีเดี๋ยวโอเคจัดให้
ได้อยู่ ยิงทัน เราไม่ได้บิดก็ได้นะ <laughs> ถ้าถ้าจะออกด็อกเตอร์แล้ว
ไม่ได้บิกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราออกสองคนดีกว่าแต่เหมียวเอาบิก
อืม
เอาบิกมายิงไอ้ตี้ไอ้ตี้ฟาร์มก่อน
ก็ ใช่ใช่เออให้กูออกแล้วพวกมึงก็ไปเก็บของเคลียร์ข้างหลังกันให้ครบอะเคลียร์ตีนี้เคลียร์ข้างหลังเฮ้ยมี
เออ เออ
Nearby.
ว่ะหนึ่งขีดมานี่มานี่นี่
ไปทางออกเลย ซ้ายซ้ายปะซ้ายปะ
อ๋อ
ซ้ายปะ
นี่เดี๋ยว
หนึ่งนาทีออก
สองขีดสองขีด
ซ้ายใช่ปะ
เออสองขีด
ในตึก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 
ตึกฝั่งไหนครับ
ขวาใช่ปะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าในในตึกเลยหรือเปล่าอะ
โอเค
นั่นไงยิงอยู่เลย
ในตึกเลยเฮียในตึกเลยอะ
โอเคโอเค ไปปล่อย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 อ่ะเอาบิกไป
แล้วมันขับ
บิกไป แต่ช่วยเฝ้าหน้าประตูก่อนสักพักนะ
วัดเป็นร้อย
ยิง
ไม่ถ้ากูถ้ากูห้าวไปวัดแล้วกูน็อกกูก็เหงาเลยนะ
ดันโคตรยาก
Check your map.
มันอยู่ในตึกอยู่เลยเฮีย ฟาร์มไม่หยุดเลย ไว้ใส่เลยไว้ใส่เลยตอน สองนาทีครึ่งเปิดเซฟดิเออเปิดอยู่
เปิดอยู่เปิดอยู่
เผื่อๆไม่รู้นะทำ quest อะ
อาจจะปล่อยทำก็ได้สายฟาร์มอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มึงก็ดูเราหยิบบิกเดินไถมาเดี๋ย หย่องนี่ไหม ไม่รอบนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้
สับเลยปะสับข้างบนอ่ะ เอาไหมจะได้แบบเออ
เอาบนอะ เคลียร์ของทันปะ
Decoding has begun. Defend the area. Point is ready. It's marked on your map.
อันนี้มันสับ
thirty seconds out. The egg's in the basket.
อะไรนะครับ
เรายิงบ้านไหนไปนะ
นี่นี่